จดยังไงให้อ่านซ้ำได้ง่ายครับ ถ้าใครเป็นผู้ติดตามใน Facebook ของผมมาก่อนนะครับ จะทราบดีเลยครับว่าผมมักจะใช้สมุดจดโน้ตสรุปนะครับแบบขนาด เอ ห้า นะครับที่มีลายเส้นแบบ dot หรือแบบจุดนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นขนาดที่มีไซส์เล็กอย่างนี้นะครับ กระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับทำไมผมถึงเลือกสมุดจดขนาด เอ ห้า ขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่า เมื่อผมจดสรุปแล้วเนี่ยผมก็ต้องเอาสมุดจดนั้นนะครับ มาอ่านอีกรอบซ้ำไปรอบที่สอง หรือรอบที่สาม เพื่อทำให้สมองเราจดจำได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะการจดสมุดแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวกระตุ้นให้เราลงมืออ่านอีกรอบครับ เพราะว่ามันดูง่ายใกล้มือแล้วก็สะดวกในการใช้งานด้วยครับ ผมจะเลือกสมุดจดที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ สามารถใส่ในกระเป๋า sling bag ที่ผมมักใช้เป็นประจำได้ด้วยครับ การที่สมุดจดของคุณนะครับ มันมีขนาดเล็กเนี่ยโอกาสที่จะหยิบขึ้นมาอ่านย่อมมีสูงกว่าแน่นอนครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสมุดจดที่มีขนาดใหญ่เทอะทะ ต่อไปก็จะเป็นปากกาที่ผมใช้จดโน้ตนะครับ ก็ขอเล่าย้อนให้ฟังก่อนครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมกำลังจะหาปากกาเพื่อนำมาใช้งานทั่วๆไปนะครับ ผมเดินเข้าไปในร้านขายเครื่องเขียนแห่งหนึ่งนะครับ พยายามที่จะเลือกหาปากกาน้ำเงินนะครับ ที่ตัวเองถูกใจนะครับ แล้วก็ใช้แล้วไม่หงุดหงิดหมึกไม่แห้ง เชื่อไหมครับว่าผมเลือกซื้อมาเกือบ สิบ รุ่นนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพื่อจะนำมาทดสอบทดลองเขียนดูว่าอันไหนมันเขียนแล้ว work ที่สุดนะครับสำหรับตัวเอง แต่สุดท้ายมันก็ไม่ work สักอันนะครับ จนกระทั่งผมมาเจอปากการุ่นนี้โดยบังเอิญนะครับ ผมใช้ปากกายี่ห้อนี้รุ่นนี้มากว่า สาม ปีแล้วนะครับ มันเป็นปากกาเจลนะครับ สีน้ำเงินของยี่ห้อ Double A นะครับ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ Made in Japan ซึ่งปากการุ่นนี้นะครับ เป็นปากกาที่เขียนได้ง่ายแล้วก็ไหลลื่นมากๆนะครับ ผมใช้ปากการุ่นนี้มาโดยตลอดนะครับ คือใช้ทั้งการสอน ใช้ทั้งการทำงานทนายความของตัวเองด้วยครับ ซื้อทีก็ซื้อแบบยกกล่องไปเลยนะครับ ทีเดียวใช้ได้นานนะครับ แล้วก็หมึกไม่แห้งเหมือนรุ่นอื่นๆด้วยครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมาเองนะครับ ใครรักใคร่ชอบปากการุ่นไหนก็แล้วแต่สะดวกกันเลยครับ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆของการจดอย่างไรให้อ่านซ้ำได้ง่ายครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากลองปากการุ่นนี้หรือว่าสมุดจดแบบดอทแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปกับทนายติครับ